สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่อง XOLUM ขอนำเสนอรายการ XOLUM Anime Weekly รายการที่จะพาทุกท่านไปดูข่าวสารที่น่าสนใจ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของวงการอนิเมะ แต่ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาด้านใน หากคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง XOLUM หน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาเรื่อยๆเลยครับ เรื่องแรกเกนจุสึโนะโยฮาเนะอนิเมะ spin-off ของ Love Live ปล่อย พี วี แรกออกมาแล้ว เกนจุสึโนะโยฮาเนะ Sunshine in the Mirror อนิเมะ spin-off อย่างเป็นทางการเรื่องใหม่ของซีรีส์ Love Live Sunshine ที่กำลังฉายภายในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ได้ปล่อย พี วี ตัวอย่างแรกออกมาให้แฟนๆได้รับชมกันแล้ว การเดินทางของโยฮาเนะกับเหล่าของเพื่อนที่นุมาสุจะสนุกสนานขนาดไหนเหล่าแฟนคลับต้องห้ามพลาดกันเลยนะครับผม เกนจิสึโนะโยฮาเนะ Sunshine in the Mirror เป็นผลงาน spin-off แนวแฟนตาซีอย่างเป็นทางการของซีรีส์ Love Live Sunshine โดยตัวเรื่องจะมีการตั้งอยู่ในต่างโลกนูเมสุ ที่ละม้ายคล้ายเมืองนูเมสุ และโฟกัสไปที่ตัวละครโยฮาเนะ หรือสุชิมะโยชิโกะ เด็กไอดอลโรงเรียนที่คิดว่าตัวเองนั้นสามารถใช้เวทมนต์ได้ ซึ่งเราจะได้เห็นเธอออกไปผจญภัยในโลกที่แสนอัศจรรย์ เรื่องที่สอง ร้อยคาโนะ รักหมดใจจากแฟนสาวร้อยคน ประกาศสร้างเป็นฉบับอนิเมะ The one hundred Girlfriend Who Really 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 Your Love หรือชื่อไทย รัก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 เธอหมดหัวใจจากแฟนสาวร้อยคน อีกหนึ่งมังงะมหาฮาเลม ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ล่าสุดได้มีการประกาศสร้างเป็นฉบับอนิเมะ พร้อมกับปล่อยภาพ teaser visual ออกมาแล้ว โดยกำหนดการฉายจะเป็นภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ รอดูกันเลยครับว่าจะมีการใช้นักพากย์เยอะมากขนาดไหนกันเชียว โดยเรื่องนี้นั้นเดิมเป็นมังงะแนวฮาเร็มโรแมนติกคอมเมดี้ที่เขียนเรื่องโดยนาคามุระริกิโตะ และวาดภาพประกอบโดยโนซาวะยูกิโกะ ที่มีการตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารยังจัมป์รายสัปดาห์เมื่อเดือนธันวาคม สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมา ปัจจุบันมีฉบับรวมเล่มหมดด้วยกัน สิบสอง เล่ม โดยจะเป็นเรื่องราวของเรนทาโร่เด็กมอต้นที่อกหักครั้งที่หนึ่งร้อยพอดีในวันจบการศึกษา เขาก็เลยตั้งใจว่าพอเข้ามอปลายแล้ว เขาต้องหาแฟนคนแรกให้ได้ ตอนนั้นเองเทพเจ้าแห่งความรักก็มาปรากฏตัว และประกาศว่าพอขึ้นมปลายเจ้าจะเจอเนื้อคู่หนึ่งร้อยคน แต่ถ้าทำให้พวกเธอมีความสุขไม่ได้ ก็จะเกิดโน่นเกิดนี่เกิดนั่นบลาบลาบลาจนตายนั่นเอง เรื่องที่สาม Doctor Stone Anime Season สาม ปล่อย พี วี หลักฉาย หก เมษายนนี้ และจะมี สอง คอด้วยกัน ทีวี Anime Doctor Stone ที่มีการสร้างซีซั่นสามในชื่อ Doctor Stone New World ล่าสุดทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ได้ปล่อย พี วี ตัวอย่างหลักออกมาให้รับชมกันแล้ว นอกจากนี้ยังมีการประกาศฉายทั้งหมด สอง คอด้วยกัน โดยกำหนดการฉายตอนแรกจะเป็นวันที่ หก เมษายน สองพันยี่สิบสาม นี้ Doctor Stone เดิมเป็นผลงานมังงะของอาจารย์ อินากากิ ริอิฮิโร่ และวาดภาพประกอบโดยโบอิจิ ซึ่งมีการตีพิมพ์ครั้งแรกในนิตยสารโชเนนจัมป์รายสัปดาห์ เมื่อเดือนมีนาคม สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี่เองครับ มีฉบับรวมเล่มทั้งหมดด้วยกัน ยี่สิบหก เล่ม ปัจจุบันได้รับความนิยมอย่างมาก จนมีการทำเป็นฉบับอนิเมะทั้งหมด สาม ซีซั่นด้วยกัน และตอนพิเศษหนึ่งตอนอีกด้วยครับ เรื่องสุดท้าย Gundam The Witch from Mercury ซีซั่นสอง ปล่อย พี วี ตัวอย่างหลัก Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury หรือ G-Wish หรือชื่อไทย Mobile Suit Gundam แม่มดจากดาวพุธ ล่าสุดทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ได้ปล่อย พี วี ตัวอย่างหลักของซีซั่นที่สอง ที่กำลังจะฉายในวันที่ เก้า เมษายน สองพันยี่สิบสาม ออกมาแล้ว โดยใน พี วี ตัวนี้เราจะได้เห็นฉากใหม่ๆ ที่บ่งบอกถึงเรื่องราวที่จะทวีคูณความเข้มข้นต่อจากซีซั่นแรกแน่นอนครับ เรียกได้ว่าแฟนๆกันดั้มต้องไม่พลาดกับความเดือดในซีซั่นที่สองนี้อย่างแน่นอน และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารในวงการอนิเมะที่น่าสนใจของรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ